สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปครับ ที่มีประเด็นมาเว้าจากันนะครับ ขออนุญาตเพิ่มแสงจักหน่อยกันนะพี่น้อง คือดำแท้ เอา เป็นคลิปที่สิมาเว้าจาหรือว่าสรุปสาระสำคัญนะครับ ที่เราพอจะเข้าใจได้นะครับ ก็สิบ่ไปลงรายละเอียดลึกขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเฮาเบิ่งกันนะในฐานะที่เป็น FC ถามว่าเป็นหยังคือสิเอามาเว้าเรื่องนี้ ก็เพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันที่ 27 ครับ ก็ได้มีการจัดนะครับ มีการจัดงานประถมนิเทศ เพิ่นก็ได้มีการเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพุ้นเด้ <coughs> แล้วก็มี FC นะครับ เอาสิ่งของนะครับ ไปให้คือกันนะครับ ก็สำหรับผมเนาะนะครับ ที่ผมเบิ่งเนี่ย ผมเบิ่งบ่ต่ำกว่าสองรอบนะครับ สามรอบด้วยซ้ำนะฮะ ผมมองว่านะครับ สิ่งที่บอสเพิ่นเว้าเมื่อวานนี้เนาะ มันสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ สามารถนำไปใช้กับชีวิตของเฮาได้ ถึงแม้นะครับ ผู้ที่รับชมรับฟังอาจสิบ่ได้อยู่ในองค์กรเพิ่น อาจสิบ่ได้อยู่ในวงสาวน้อยนะครับ ถึงแม้ว่าผู้ที่แบบว่ามีลูกน้อง หรืออยู่ในสายงานการบังคับบัญชาต่างๆ เนี่ยนะครับ ที่มีคนอยู่ในองค์กรเจ้าของที่จะต้องดูแลเนี่ย สามารถนำไปใช้ได้ดีคือกัน ผมว่าเด้ ผมก็เลยอยากนำมาเว้าจากัน ถ้าพี่น้องได้เบิ่งเมื่อวานนะครับ ก็สิพอจะจับประเด็นสำคัญได้คือกันนั่นล่ะกับผมนะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ผมก็แยกประเด็นออกคือบอสลาวว่านะครับ มีอยู่ห้าประเด็นครับ ห้าประเด็นครับ ห้าหัวข้อหลักๆ นะฮะ หัวข้อที่ 1 เนี่ย เพิ่นบอกว่าเรื่องสุรา เรื่องการดื่มการกินครับ อันนี้เพิ่นถือว่าขอห้ามครับ ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ ระหว่างปฏิบัติหน้าที่นะครับ จำเป็นบ่ต้องจำเป็นที่จะขยายไปก็ได้คำนี้ครับ ประสิทธิภาพอยู่ข้างขวดเขาก็เขียนนะครับ ประสิทธิภาพในการนั่นนี่ลดลง นั่นคือความหมายประสิทธิภาพในการทำงานนี่สิลดลงนะครับ ก็อีกอันนึงก็คือ พี่น้องเคยได้ยินคำนี้บ่ครับ ได้ยินคำนี้ไหม เหล้าเข้าปากความยากบ่มี เสียงดังคุยโว้โอ้อวดเกิดการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น บ่มีไผเก่งกว่าไผ กูเก่งผู้เดียว มันสิเป็นแบบนี้ครับ มันสิมีการเสียงดังเพราะว่ามันหูอื้อ ใจเด้ เหล้าเข้าปากความยากบ่มีเนาะ ไม่มีอะไรยากเลยครับ ถ้าเมามา ลาวก็แนบคำเว้าประโยคนึงครับ ผมว่าเฮ้ย สุดยอดนะครับ ลาวว่าจั่งซี้ครับ บอสโจลาวว่า เหล้าครับ สุรา <coughs> ไม่มีใครได้ดีนะครับ เพราะสุรานะครับ ยกเว้นคนขายสุรา ของจริง จบ สำหรับประเด็นนี้ <laughs> มาประเด็นที่สองครับ ประเด็นที่สอง การลักเล็กขโมยน้อย การลักเล็กขโมยน้อย มี <laughs> นะว่าในองค์กรเนี่ยมี ก็คือห้ามนะครับ และผลสุดท้ายการลักเล็กขโมยน้อยนะครับ การลักขโมย มันก็ต้องไปพึ่งถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจคือเก่า มาตรวจลายมือมาหยัง ถึงแม้ว่าจะติดกล้องวงจรปิดนะครับ มันก็เห็นคือเก่า มันก็เฮ็ดคือเก่า ลักเฮ็ดคือเก่า อย่าพึ่งไว้เนื้อเชื่อใจกันให้มาก ลาวว่านั่งอยู่นี่เป็นร้อยคนเนี่ย มันต้องมี ลาวว่ามันต้องมี ให้ระวังสำหรับเรื่องนี้นะครับ <coughs> มันไปห้ามใครไม่ได้นะครับ จิตใจคน ฉะนั้นเราป้องกันตัวเราเองให้ดีที่สุด มาประเด็นที่สาม การพนันนะครับ การพนันนะครับ อันนี้คือเราห้าม เรามาหาเงินนะครับ แต่ถ้ามีการพนันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังเวทีหรือช่วงอะไรก็ตามนะครับ มันจะเกิดการเสียเงิน ฉะนั้นเรามาหาเงินนะครับ หาเงินในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดอาชีพนั่น บ่ว่าจะเป็นหน้าที่ใดก็ตาม มันก็สิเกิดการ ระวังสิบัดนี้ สังเกตไม่ยาก สิเบิกเงินดู <laughs> นะครับ ผู้ที่ติดเนี่ย ผู้ที่มีอันนี้ไม่ยุ่งเกี่ยวเนี่ย สิเบิกเงินดูนะว่า อันนี้ก็ห้าม ห้ามครับ แล้วก็ได้ยกตัวอย่างขึ้นมาเกี่ยวกับโซเชียล มิจฉาชีพมันหลายนะ มิจฉาชีพเยอะนะครับ ก็นี่แหละมันก็แฝงมาคือกัน ยกตัวอย่างคือตอนซ้อ เพิ่นก็โดนมิจฉาชีพเหมือนกัน ตอนนั้นนะครับ สูญเงินไปตั้ง 2 ล้านนะครับ ตอนนั้นนี่เพิ่นก็ยกให้เบิ่งเลยว่าออนไลน์ส่วนใหญ่มันสิมาแนวนั้นกับการพนันนะฮะ ประเด็นที่ 4 ครับ ยาเสพติดนะครับ เราได้ย้ำเตือนเลยครับ ห้าม ไม่เอาไว้ครับ กลางเทอมกับกลางเทอมไปเลย ไม่สนใจเรื่องยาเสพติด อย่าโดยเด็ดขาด ไม่นะครับ ห้ามนะครับ มีเรื่องเกิดขึ้น ไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถือว่าห้ามแล้ว ถือว่าบอกแล้ว เตือนแล้วนะ สำหรับประเด็นที่ 5 นะครับ ประเด็นที่ 5 เรื่องไข่ เรื่องเป็ดนะครับ ผมสิบอกนะครับประเด็นนี้นะ เพิ่นห้ามมาอยู่ดนละเด้ ห้ามมาก่อนแล้วนะครับ เพราะอะไร เป็นคายอ้อครับ เป็นคายอ้อของเพิ่น เป็นความเชื่อความศรัทธา เป็นคายอ้อ ภาษาอีสานเฮาว่าคายอ้อนะครับ เป็นคายอ้อของเพิ่น เพิ่นเชื่อ เพิ่นศรัทธา เพิ่นเฮ็ดแนวนี้ แล้วมันเกิดความเจริญรุ่งเรือง แล้วมันเกิดผลดีต่อชีวิตต่อองค์กร เพิ่นก็เฮ็ดต่อไป แล้วเพิ่นเฮ็ดมาดนแล้ว ทำมาก่อนแล้วครับ และไม่ต้องไปโยงประเด็นอะไรใดๆนะครับ ผมก็อยู่ในไลฟ์ ผมก็เห็น บางคนก็จักพิมพ์เล่นพิมพ์หัว จักเว้าอีหลีหรือบ่เว้าอีหลี หรือเข้าใจจริง หรือว่าบ่เข้าใจจริง พิมพ์เหน็บแนม ไม่ต้องพิมพ์มานะครับ มันไม่เกิดประโยชน์ครับ สิ่งนี้บ่เกิดประโยชน์ ผมบอกเลยนะครับ เพิ่นบ่ได้ห้ามกินเลยเด้ ห้ามระหว่างปฏิบัติหน้าที่ และก็ห้ามหลังเวที รถไปจอดพักนำข้างทงข้างทางกินได้เพื่อสุขภาพ สำหรับไข่เป็ดอย่างเงี้ย อันนี้คือประเด็น แล้วบัดนี้มีเสริมนะครับ ช่วงท้ายๆนะครับ เพิ่นก็ได้เว้าถึงยูทูบเบอร์ เว้าถึงโซเชียลนะครับ อยู่ให้ได้ อยู่ให้เป็น แล้วจะรุ่ง และจะรอด และจะรอด และจะรุ่ง มาพร้อมกันนะครับ ก็คือว่าฤดูกาลที่สิมาถึงนี้ จะไม่มีไปถ่ายบนเวทีระหว่างเช็คซาวด์ เพิ่นสิให้มาอยู่ข้างล่างหรือว่าด้านข้างนะครับ แล้วก็สิมีการ เขาเอิ้นว่าชี้แจงกฎระเบียบต่างๆ เกี่ยวกับยูทูบเบอร์ เกี่ยวกับยูทูบเบอร์ รวมไปถึงเพิ่นขอเลย บุคลากรในวงนะครับ มีโซเชียลอยู่ในมือ ลาวว่า ผมจ้างคุณมาทำงาน ทำงานครับ ลาวว่าบางคนนะครับ สิถ่ายแต่ยูทูบอย่างเดียว งานก็ช้า ขึ้นบ่ทัน แต่งตัวบ่ทันนะครับ อันนี้บอสลาวก็ย้ำเตือนมาสำหรับเมื่อวานนี้ แล้วก็ขอนะครับ ให้โพสต์เกี่ยวกับวงด้วย ให้ประชาสัมพันธ์ด้วย กับงานกับวง อันนี้ลาวก็ขอ ลาวก็บอกมาเลยแหละ เมื่อวานนี้ผมก็ฟังในเรื่องนี้ แล้วก็สโลแกนนะครับ ก็คือก้าวสู่วิสัยทัศน์พัฒนาอย่างต่อเนื่อง เป็นคำที่ปลุกใจอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ฮู้จัก ฮู้บ่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่แม่นหมอลำกะโหลกกะลา โอ้โห นะครับ ถ้าเปรียบกับผู้นำแม่ทัพเนาะ ฮึกเหิมเลยเด้ ถ้ามีกองทัพอยู่ในมืออะ แล้วลูกน้องได้ฟังเนี่ย โอ้โห ใช่ไหม หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่ใช่หมอลำกะโหลกกะลา ฉะนั้นอย่าให้ขายหน้า เฮ็ดหยังให้มันดี อย่านำพาสิ่งบ่ดีเข้ามา อย่าไปเฮ็ดให้เขาเจ้าว่า โอ้ย นี่บ่ลูกน้องพ่อโจ ลูกน้องบอสโจบ่ นี่ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ย คือเป็นจั่งซี้ เพิ่นบ่บอกบ่สอนบ่ นั่นสิว่า นี่คือลาวเว้านะครับ แล้วก็ฤดูกาลสิมานี่ครับ เพิ่นก็ตั้งชื่อเลยว่า หมอลำเพลินไอดอล หมอลำเพลินไอดอล นี่ก็เป็นเพียงนะครับพี่น้อง สาระสำคัญที่ผมพอสิจับประเด็นได้นะครับ ไลฟ์สดประมาณ 3 ชั่วโมงกว่า แต่ว่าบอสเพิ่นกะมาเว้าช่วงหนึ่ง ก็คือเว้าเสริมกันจากครูที่เพิ่นเว้าไป ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้บริหารเพิ่นเว้าไปนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ สามารถนำไปใช้ในชีวิตกับ หรือองค์กรของท่านได้นะครับ ผมก็เลยฟังแล้วฟังอีก ฟังแล้วฟังอีก เออ แม่นอีหลี เฮาก็จับประเด็นมาใช้ ยิ่งเฉพาะ โดยเฉพาะโซเชียลนะครับ เฟซบุ๊กบ่มีการสอบเข้า ไผมีเมลสมัครได้ก็คือได้ มันจะสื่อถึง เขาเรียกว่า เฟซบุ๊กเนี่ย ไอ้พวกโซเชียลต่างๆ เนี่ย เฮาพิมพ์หยังลงไปเนี่ย มันจะสื่อถึงจิตใจ จิตใต้สำนึกของบุคคลคนนั้นเลยนะครับ เก่งไม่เก่งฝึกกันได้ แล้วติดปลายน่วมคำเว้ามา เก่งไม่เก่งฝึกกันได้ อยู่ที่วิสัยทัศน์ในการมองของแต่ละบุคคล อยู่ที่วิสัยทัศน์ของแต่ละบุคคล ไม่เก่งแต่วิสัยทัศน์ดี ไปกับองค์กรรุ่งรอด รุ่งเรือง ปัง ฝึกกันได้ ครูก็มี เพิ่นว่า บอสเพิ่นว่า ครูก็มี ครูในวงก็มี ครูร้อง ครูรำ มี แล้วใครเป็นคนจ้างครูให้พวกคุณ ลาวว่า นะฮะ ก็คือเรา สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นคนจ้างให้ เรียนเอา ฝึกเอา พัฒนาเจ้าของเอา สุดยอดครับ นี่แหละคือถอดคำเว้าลาวแบบโจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะ พี่น้องอาจจะคิดไปได้หลายต่างๆ นานา แต่ว่าผมคิดได้ส่ำนี้ ผมก็ฟังหลายรอบอยู่ ผมตกผลึกออกมา โอเค พี่น้องครับผม คลิปนี้เอาสั้นๆ คันเว้ามันก็บ่จบง่ายดอก น้องอุ๋งอิ๋งก็ไหลไปกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> หมู่บ้าน เพิ่นหิวนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องครับ ที่มาทนฟังผมเว้าผมจานะครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อนะครับ ไปไสมาไสช่วงนี้หยุดนะครับ หยุดยาวก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพสู่ผู้สู่คนนะครับ เดี๋ยวพบพ้อกันในคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เฮงปัง เฮงปัง